อันนี้เกือบจะตี 5นะครับ ตี 4:58ที่สนามบินสุวรรณภูมินะ นัดเช้านิดนึง เช้ามากเลยไม่เช้านิดนึงเพราะว่า เราจะมา ขี่จักรยานกันนะครับ ที่สนาม เจริญสุขมงคลจิตนะครับ ก็เลยต้อง เช้ามากอ่ะ เช้ามากจริงๆตื่นตี 4ออกจากบ้านตี 4:30นะครับ ก็จากบ้านมา 30 นาที นะครับใกล้ถึงละ เราจะเป็นรถอะไร เดี๋ยวไปลุ้นกัน นี่ก็ตี 5:22นะครับ ก็เมื่อกี้เข้าประตูมาตกใจเหมือนกันเพราะว่ารปภยังไม่เปิด ปรากฏว่าสนามลานจอดนี้เขาเปิดตี 5พอดี แล้วก็ สนามเปิด6 โมงตรงนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาจอดที่ลานจอดแล้วรอทีมงาน นะครับ กับรถที่ผมจะได้ลองขี่วันนี้ด้วย นะ ตื่นเต้นตื่นเต้นนี่ฟ้ายังไม่สางเลย สวยนะ สวยมาก นี่รอแสงแรกกัน แทน นี่ไง รถที่เราจะขี่กันวันนี้ Kawasaki Road Bike ครับ ตัวนี้เป็น FSA นะครับ ชุดเกียร์ 11 Speed Dura-Ace นะ แล้วก็ล้อคาร์บอน Vision นะครับ แล้วก็ตัวเฟรมก็ full carbon เหมือนกัน คือเน้นแบบเน้นน้ำหนักอย่างเดียวเลยนี่หลักองหลักอานนี่คาร์บอนหมด นะครับ ตัวอานก็จะเป็นของ Fizik นะ ตัวนี้ Fizik นะครับ แล้วก็ เนี่ยชุด Dura-Ace นะครับ ทั้งชุดเลย Dura-Ace เลย แล้วก็ที่มัน Amazing กับผมมากคือผมไม่เคยขี่เลยนะ Disc Brake Disc Brake ซึ่งเป็นเบรกน้ำมันแล้วก็ดูครับซ่อนสายด้วย ร้อยสายเข้ามาในตะเกียบ โอ้ Amazing อ่ะ ตื่นเต้นเหมือนกันนะล้อนี่55นะครับ สูงนิดนึง ไม่รู้ว่านี่จะโดนลมโบกหรือเปล่า อย่างไรก็ตาม ความตื่นเต้นใหม่กำลังจะเริ่ม <laughs> ความรู้สึกผมเหมือนมันอันต่ำไปนิดนึง ที่ของเล่นใหม่ด้วยตัว shifter มันมีเล็กๆอยู่ตรงนี้ด้วย มี3อันอ่ะ มันเป็นเบรกเป็น shifter 2ตัวนี้ อันนี้ต่างจากตัวผมใช้105อยู่มันไม่มี ไม่มี <laughs> เบรกแล้วก็ชิปนี่เลย ดูครับปั่นกับใคร สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ คุณฟูจิวระนะครับ แล้วก็นี่ติงโน้ตครับ
สวัสดีครับ
นักแข่งล้วนๆ <laughs> รอดไหมเขมรัตรอดไหม <laughs> อันนี้ก็จิรายุนะครับ ธรรมดาที่ไหน
สวัสดีครับ
<laughs> นี่ตัวกดเวลาเหมือนกัน <laughs> แล้วก็พี่กุ้ง เราไปกันเท่านี้ใช่ไหมวันนี้
ใช่ครับ
โอเค ก็ยังเดี๋ยวขออนุญาตปรับอานนิดนึงเพราะว่า จะลองซอยขาดูแล้วรู้สึกว่ามันจะ เตี้ยไปหน่อยสำหรับผมนะ นี่ครับ หลักอานก็คาร์บอนหมดเลย น้ำหนักมันกี่โลไม่รู้พ่อย
7.4 ครับ
7.4 นะ ใส่น้ำเข้าไปลิตรหนึ่ง8 โล 8 โลครึ่ง โหเบามากอะ
Slowly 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 เท่าไหร่นะ
นี่1 2 3 4 5 5 คันเนาะ5 คัน5 ลำ อากาศดีดี คุณฟูจิวระกับติงโนต ไปข้างหน้าแล้วซอยขากันไว้ก่อน ผ่านไปหนึ่งรอบกว่าๆแล้ว ก็ยังไม่คุ้นกับเกียร์เท่าไหร่ <laughs> ยังกดผิดกดถูกอยู่แต่ว่าก็โอเคครับ Shimano ด้วยกันมันก็ตำแหน่งหรือว่าวิธีการอะไรมันใกล้เคียงกัน เพียงแต่ว่ามันมีเพิ่มขึ้นมาผมใช้105มันจะใช้ไอตัว กั้นเบรกอะ เป็นตัวปรับเกียร์ด้วยแต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็น Dura-Ace แล้ว มันก็เลยเป็นไฟฟ้าด้วย ประหยัดแรงได้เยอะนะแค่ลำพังแค่การ shift เกียร์เนี่ย คือถ้าเป็น manual เราต้องตั้งใจพอสมควรเลยคือ ต้องออกแรงต้องแม่นต้องรอบขาต้องมาต้องอะไรแต่ว่าไฟฟ้านี่มันแตะทิ้งไปเลย work มาก แล้วก็นุ่ม ความรู้สึกนะของผมนะนุ่ม ช่วงแฮนด์เนี่ยมันเหมาะกว่ารถที่ผมขี่แต่ว่า ผ่านไปหนึ่งรอบแล้วก็ยังรู้สึกว่าสบายอยู่โดยเฉพาะอานไม่กัดเดี๋ยวลองต่อรอบสองว่าจะเป็นยังไง จับอยู่ไม่โดนเป็นไงครับ
Teen to remain open
ครับ เป็นไง ครับ
and please keep your distance.
ก็ไม่ได้ ปั่นมานานมาก
Thank you.
นานมาก
เพราะว่าเรารถมาประมาณเดือนกว่า
อากาศดี
เพื่อให้สนามสามารถเปิดให้บริการต่อไป
<laughs> โอเค you happy ไหมครับ
ทางสนามขอความร่วมมือทุกท่านงดการรวมกลุ่ม
happy นะ
Thank you.
โอเค
เพื่อให้สนามสามารถเปิดให้บริการต่อไป
เป็นไงพี่ก้อง โอเคไหม
ทางสนามขอความร่วมมือทุกท่านงดการรวมกลุ่ม
หนุกเลยนะ รถปั่นดีนะ นุ่มดี เอาละครับ รู้เรื่องก็สำหรับวันนี้นะครับสองรอบที่สนามสกายเลนกับ จักรยาน Kawasaki Road Bike นะครับ ก็ feeling ถ้าส่วนตัวผมนะ ผมคิดว่ามันกึ่งๆ ระหว่างรถที่จะขี่นานๆ แบบ endurance กับรถสปอร์ตที่แบบว่ากดพรวดๆ เพราะว่าลองกดดูอ่ะมันถามว่าพุ่งไหมมันพุ่งประมาณนึงแต่ว่าจะติดหน่วงๆหน่อย มันไม่ได้ปี๊ดเบาเลย เหมือนตัวที่มัน พุ่งเจ๋งๆ คือถ้าคนที่เคยขี่นะ ผมเคยขี่ Super Six Evo ตัวนั้น เบาจริง จี๊ดจริงนะครับ ขนาดขึ้นเขายังดันพุ่งเลย แล้วก็แต่ว่าสำหรับการขี่ควงไปเรื่อยๆเนี่ย ผมว่ามันนุ่ม มันนุ่มแล้วก็สำหรับส่วนตัวผมอะนั่งสบาย อานที่ให้มาแล้วก็ตัวเนี้ยจริงๆ รถมันใหญ่กว่าไซส์ผมนิดนึง แต่ว่าโดย feeling หลังจาก set up เรื่องท่าขี่พื้นฐานเลยนะ ไม่ได้ปรับอะไรกลางทางเลย ก็จบนะ คือรู้สึกว่าเกียร์ ที่มันใช้ง่าย แล้วก็น้ำหนัก ที่มันเบาล้อรอบการปั่นอะไรพวกเนี้ย ความเร็ว 30 ยืนพื้นเนี่ยมันทำได้ง่ายมาก smooth มาก ก็สำหรับใครที่แฟนพันธุ์แท้สีเขียวนะ อยากได้จักรยานไว้ใช้ก็ เนี่ย ผมว่าหาโอกาสมาลองดูนะครับ อาจจะเก็บไว้ในคอลเลกชันสักคันหนึ่งนะครับ 300,000 กว่าๆเอง ขอบคุณครับ